สวัสดีเจ้า แฟนเพจตี้น่ารักทุกคนเจ้า วันนี้คนเมียงเหนือก็จะปามาแป๋งยำผักกาดส้มนะเจ้า หรือว่ายำผักกาดดองนะเจ้า วันนี้เราจะยำสองสูตรนะเจ้า จะเป็นสูตรเมียงๆนะเจ้า ใส่ฮาแห้ง แล้วก็ยำพริกสดนะเจ้า เฮามาผ่อครัวกั๋นนะเจ้าว่ามีอะหยังพ่องนะเจ้า ก็จะมีผักกาดดองนะเจ้า ถ้าเป๋นยำเมืองๆแต๊ๆนะเจ้า ก็จะเป๋นผักกาดอันกวางตุ้งเขียวนะเจ้า เอามาดองสักสองสามคืนนะเจ้า แล้วเฮาเอามายำนะเจ้า เครื่องก็จะมีอะหยังพ่องนะเจ้า ก็จะมีฮาแห้งนะเจ้า เอาไปหิงไฟแล้วป่นไว้นะเจ้า แล้วก็มีพริกแห้งนะเจ้า ข่า หอมขาว หอมแดงนะเจ้า บะเขือผ่อยนะเจ้า แล้วก็ต้นหอมผักชีนะเจ้า อันนี้จะเป๋นยำพริกสดนะเจ้า ยำพริกสดก็จะใจ๊พริกแด่หรือว่าพริกชี้ฟ้านะเจ้า หอมแดงซอยนะเจ้า แล้วก็ขิงอ่อนซอยนะเจ้า แล้วเฮาก็จะใส่บะเขือผ่อย แล้วก็ต้นหอมผักชีแหหน่อยนะเจ้า เฮาก็จะมาแป๋งยำเมืองๆก่อนนะเจ้า ก่อนอื่นเฮาต้องเอาข่ากับพริกแห้งไปคั่วไฟหื้อมันหอมแหก่อนนะเจ้า หรือว่าจะเอาไปหิงไฟก็ได้นะเจ้า อ่า หิงไฟหื้อมันหอมนะเจ้า แล้วเฮาก็จะเอามาต๋ำนะเจ้า ถ้ามันหอมแล้วเฮาก็จะเอามาต๋ำเลยนะเจ้า เอาข่ากับพริกแห้งตี้เฮาคั่วแล้วมาต๋ำหื้อมันเลียกแหหน่อยนะเจ้า แล้วเฮาก็จะใส่หอมขาวหอมแดงลงไปนะเจ้า หรือว่าใผมักกะปินะเจ้า สามารถเอากะปิจี่นะเจ้า หรือว่าคั่วไฟหอมๆแล้วใส่ไปตวยก็ได้นะเจ้า แต่นี่ อ่า ต๋ำเลียกแล้วก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วเฮาก็จะเอามาสูนผักกาดดองเลยนะเจ้า กนไปกนมาหื้อเข้ากั๋นดีๆเนาะ แล้วเฮาก็จะใส่ฮาแห้งลงไปเลยนะเจ้า ใส่ฮาแห้งแล้วก็กนไปกนมาหื้อเข้ากั๋นดีๆนะเจ้า แล้วก็จะใส่หอมแดงซอยนะเจ้า แล้วก็บะเขือผ่อยลงไปเลยนะเจ้า แล้วเฮาก็กนไปกนมาสักกำนึ่งนะเจ้า หื้อมันเข้ากั๋นดีๆเนาะ แล้วเฮาก็จะอ่อยผักป้อมใบหอมแหหน่อยนะเจ้า จะอี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะเจ้า เตรียมตักใส่ถ้วยไว้เลยนะเจ้า หน้าต๋ายำเมืองๆก็จะหน้าต๋าประมาณนี้นะเจ้า แล้วเฮาก็จะมาผ่อ อ่า ครัวยำพริกสดเลยนะเจ้า ว่าใส่อะหยังพ่องนะเจ้า ก็จะมีผักกาดดองนะเจ้า แล้วเฮาก็จะใส่หอมแดงซอย พริกแด่ซอยนะเจ้า แล้วก็บะเขือผ่อยนะเจ้า ใส่ลงไปหมดเลย แล้วก็ขิงซอยนะเจ้า เป๋นขิงอ่อนเอามาซอยนะเจ้า ใส่เข้าไปเลย แล้วเฮาก็กนไปกนมาหื้อมันเข้ากั๋นดีๆนะเจ้า ถ้ามันเข้ากั๋นดีแล้วเฮาก็จะอ่อยผักต้นหอมผักชีลงไปแหหน่อยนะเจ้า จะอี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะเจ้า ยำผักกาดส้มนะเจ้า เฮาก็จะกิ๋นกู้กับแคบหมูกะหล่ำนะเจ้า หรือว่ากิ๋นกับป๋าปิ้งป๋าจี่นะเจ้า ป๋าสะเด็ดจี่เนี่ย โอ้ เหมาะขนาดเจ้า ตั๋วใหญ่ๆเนาะ เสร็จแล้วเฮาก็ตักใส่ถ้วยเลยนะเจ้า หน้าต๋าของยำพริกสดก็ประมาณนี้นะเจ้า เฮาก็ลองมาจิมผ่อนะเจ้า อันนี้เป๋นยำเมืองๆบ้านเฮานะเจ้า ยำเมืองเมืองบ้านเฮาก็รสชาติมันก็จะหอมฮาแห้งป่นนะเจ้า ก็เหมาะไปแหมอย่างนะเจ้า เฮามาจิมยำพริกสดกั๋นพ่องนะเจ้า มาเจ้า มาเจ้า มาจิมตวยกั๋นเลย ยำพริกสดก็จะหอมขิงลำเจ้า ลองเยียะกั๋นผ่อนะเจ้า ขอบคุณเจ้า